สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูเรวันกับห้องเรียนออนไลน์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกับหน่วยการเรียนรู้ นะคะ วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะ หน่วยที่สามสิบห้านะคะวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์เรามาร้องเพลง เรามาปรบมือ แบบเรียนยิมกันก่อนดีไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ชูมือขึ้นมาลูกมือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ ทำได้ไหมคะ อ่าแล้วคุณครูมีอีกปรบมืออีกแบบหนึ่งนะคะนักเรียนจำได้ไหมคะ สิบหกท่าอ่าพร้อมแล้วไปกันเลยเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกเย้ จำได้ไหมคะใครจำได้เก่งมากนะคะปรบมือให้ตัวเองค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ กับหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์จะเป็นอย่างไรนะคะสัปดาห์ที่สามสิบห้านะคะ สาระการเรียนรู้ย่อยนะคะการเชื่อมโยงลักษณะหรือคุณสมบัติอย่างง่ายของสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเรา อยู่ใกล้ๆตัวเราหรือว่ารอบตัวเรานะคะมีอะไรบ้างนะลักษณะหรือคุณสมบัติสิ่งของเห็นไหมคะอย่างที่ในภาพนี้เก้าอี้ชุดรับแขกโชโซฟาถ้วยชาม ช้อนนะถ้วยกาแฟอะไรต่างๆนะที่อยู่รอบตัวเราตู้เย็นสิ่งของเครื่องใช้ไม่ว่าเสื้อผ้า นะของเล่นตุ๊กตาดอกไม้ นะคะหม้ออะไรต่างๆนะคะที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะนี่คือลักษณะ หรือคุณสมบัติของสิ่งของนั่นเองนะคะ การนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์ต่อมนุษย์และ สิ่งแวดล้อมหนึ่งตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานเช่นใช้เทคโนโลยีในการผลิตอาหารให้ได้ครั้งละมากๆและเก็บไว้ได้นานๆ เห็นไหมคะใช้เครื่องจักรกลและเทคโนโลยีและ ในการผลิตเส้นใยผลิตเครื่องนุ่งห่มตลอดจนถึงเครื่องประดับต่างๆให้ได้ครั้งละมากๆโดยใช้ เวลาน้อยลงนะคะ ใช้เครื่องจักรกลต่างๆในการเกษตรใช่ไหมคะหรือการสร้างอาคาร บ้านเรือนที่อยู่อาศัยสถานที่ราชการตลอดจนถึงถนนหนทาง นำเทคโนโลยีและกระบวนการทางเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตยารักษาโรค เครื่องมือทางการแพทย์ และการรักษาพยาบาลให้มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ไปต่อเลยนะคะ สองทำให้มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันเช่น ใช้รถแทรกเตอร์ แทรกเตอร์นะคะในการเตรียมดินปลูกพืช ทำให้ประหยัดเวลาใช่ไหมคะช่วยทุ่นแรงและทำงานได้ปริมาณมากๆขับรถยนต์ไปทำงานหรือสถานที่ต่างๆช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางอย่างเช่นรถแทรกเตอร์ถ้าสมมติพ่อคุณพ่อคุณแม่หนูทำนาใช่ไหมคะหรือก็จะทำไร่ปลูกผักสวนครัว ทำไร่ข้าวโพดไร่นา ไร่ถั่วอะไรอย่างนี้นะคะไร่หอมก็ต้องใช้รถแทรกเตอร์มาเตรียมดินเพื่อความรวดเร็วนะคะนี่คือเทคโนโลยีเทคโนโลยีหรือเทคโนโลยีนะคะสมัยใหม่ต้องรวดเร็วนะคะ ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในการติดต่อสื่อสารใช่ไหมคะ เนี่ยช่วยทำให้เรามีความสะดวกสบายมากขึ้นใช่ไหมคะลูกอ่าอันนี้คือเทคโนโลยีในตามวิวัฒนาการสมัยใหม่นะคะ ใช้คอมพิวเตอร์ในการค้นคว้าหาข้อมูล หรือเรื่องที่เราควรต้องการทราบและยังให้ความบันเทิงด้วยเห็นไหมคะ คอมพิวเตอร์มีประโยชน์มากมายใช่ไหมคะเก็บข้อมูลต่างๆได้ โดยที่นักเรียนสามารถเก็บไปในข้อมูลไปค้นคว้าได้ในคอมพิวเตอร์นะคะ นี่คือเทคโนโลยีของ วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะกับหน่วยการเรียนอาทิตย์นี้นะคะไปต่อเลยนะคะ การทดลอง การจมการลอย ของสิ่งของต่างๆการทดลอง สิ่งกำเนิดเสียง การใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการสังเกตชั่งตวงวัดนะคะ การทดลองสิ่งกำเนิดเสียงเล่นสนุกกับดนตรี เห็นไหมคะ การทดลองสิ่งกำเนิดเสียงนะคะ อันนี้รุ่นปีที่แล้วคุณครูให้นักเรียนทดลองเนาะเหมือนการสื่อสารนะคะ ใช้ คุยกันได้นะคะประ ประดิษฐ์ง่ายๆใช้แก้วสองใบพลาสติกนะคะเจาะรูแล้วก็มีเส้นด้าย นะคะมาพ่วงติดแล้วก็คุยกันเหมือนเราคุยโทรศัพท์เลยนี่คือการกำเนิดของเสียงนั่นเองนะคะ เล่นสนุกกับดนตรีอ่า การเกิดเสียงจากเครื่องดนตรีต่างๆทั้งการดีดสีตีเป่า จะมีการสั่นสะเทือนและทำให้เกิดเสียงได้หลายแบบใช่ไหมคะอย่างเช่นเสียงกีตาร์ ก็เป็นเสียงอีกแบบหนึ่งเสียงกลอง ก็เป็นเสียงอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ เขียนแซกโซโฟนอย่างเงี้ยนักเรียนเคยได้ยินมาแล้วเสียงมันจะเหมือนกันไหมคะ มันจะแตกต่างกันไปนะคะ ทำให้เกิด เสียงเขาเรียกว่าเสียงดนตรีนะคะไปต่อไป การดึงดูดและการ ผลักแรงของแม่เหล็กการทดลองและสรุปการออกแรงกระทำต่อวัตถุเห็นไหมคะอันนี้คือแรงดูดจากแม่เหล็กนั่นเองนะคะนักเรียนไปทดลองที่บ้านได้นะคะ แค่นักเรียนมีแม่เหล็กนักเรียนก็สามารถไป เอาไปดึงดูด ตู้เย็นอะไรที่เป็นตู้เหล็กเป็นตู้เย็นที่มันมีเหล็กนะคะ เก้าอี้เหล็กนะคะนักเรียนสามารถเอาแม่แม่เหล็กไปไปทดลองได้นะคะ อันนี้คือแม่เหล็กนั่นเองนะคะเกี่ยวกับการดึงดูด นะคะต่อไป การทดลองพลังแม่เหล็กแม่เหล็กมหัศจรรย์เห็นไหมคะแม่เหล็กเป็นแร่หรือโลหะที่มี คุณสมบัติดูดเหล็กได้ทั้งในประวัติศาสตร์พบว่าสารหินแมกนีเซียมนะคะเป็นวัตถุที่ดูดเหล็กได้ แม่เหล็กสามารถทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้นั่นคือมันสามารถส่งแรงดึงดูด หรือแรงผลักออกไปรอบๆตัวมัน ได้เห็นไหมคะ นักเรียนสามารถไปทดลองที่บ้านนะกฎข้อแรกของแม่เหล็กคือขั้วเหมือนกันผลักกันเห็นไหมคะขั้วต่างกันดูดกันเห็นไหม เออเห็นไหมคะ นักเรียนสามารถทดลองที่บ้านได้นะคะ ไปต่อค่ะประโยชน์และโทษจากการใช้พลังงาน พลังงานจากการประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะ ปิดน้ำเมื่อเลิกใช้แล้วเปิดเมื่อจำเป็นนะคะ อย่างที่คุณครูเคยเรียนมาแล้วเนาะประหยัดน้ำประหยัดไฟประหยัดประหยัดพลังงาน นะคะช่วยป้องกันภัยแล้งด้วยเห็นไหมคะประหยัด ช่วยป้องกันภัยแล้ง นะคะหกวิธีประหยัดไฟในช่วงหน้าร้อนนะคะ อ่าเพราะฉะนั้น อาบเครื่องทำน้ำอุ่นก็ไม่ต้องอาบ น้ำอุ่นนะช่วงหน้าหน้าฤดูร้อนเนาะอาบแต่ฤดูหนาวนะคะ เห็นไหมคะอันนี้คือมาช่วยกันประหยัดไฟช่วยชาตินะคะเพื่อชาติของเรา จะได้ไม่หมดพลังงานนะคะ อ่า ต่อไปอันนี้คือการช่วยกันประหยัดนั่นเองนะคะประหยัดน้ำประหยัดไฟ การประหยัดและอนุรักษ์พลังงานเห็นไหมคะคนไทยใช้พลังงาน เห็นไหมคะปาก ถามเพื่อนบ้าน เดินทางไป ทางเดียวกันไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมประหยัดพลังงานไง อ่าประหยัดพลังงานได้ด้วยตัวเองเห็นไหมคะสมมตินักเรียนจะขับรถไปไหนชวนเพื่อนบ้านไปด้วย นะคะถ้าไปที่ทางเดียวกันเพื่อที่ประหยัดพลังงาน มลพิษภาวะทางอากาศก็ไม่เกิดขึ้นถ้าเกิด เราก็ไปเส้นทางเดียวกันตอนเช้า อีกคนหนึ่งก็จะไปเส้นทางเดียวกันซึ่งอยู่บ้านใกล้กันเราควรไปด้วยกันดีไหมคะหนึ่งประหยัดน้ำมันสอง อ่าอากาศก็ไม่เป็นพิษด้วยควันพิษจากรถทำให้ อ่าเป็นอากาศที่ไม่ดีมลพิษที่ไม่ดีนะคะเพื่อความประหยัดเราก็ชวนเพื่อนบ้านเราไปด้วยกันหรือว่าสลับเปลี่ยนกับคนละวันไปด้วยกันนะคะเพื่อความประหยัดน้ำมันนะคะตาสอดส่องหาวิธีประหยัดพลังวะพลังงานแล้วนำมาใช้เห็นไหมคะ มือถอดปลั๊กไฟเมื่อเลิกใช้งานเห็นไหมคะ อย่าอย่าเสียบปลั๊กไฟไว้ที่บ้านนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นใครเสียบทีวีไว้เวลาออกจากบ้านก็ต้องถอดเลิกดูแล้วก็ต้องถอดเพื่อประหยัดพลังงานนะคะ ใจใจระลึกอยู่เสมอว่าพลังงานมีค่าต้องส่งต่อถึงลูกหลานเห็นไหมคะ พลังงานของเราอะพลังงานไฟฟ้า ต้องมาช่วยกันประหยัด เผื่อลูกหลานเราอีกหน่อยนะคะจะได้มีพลังงานไฟฟ้ามาใช้ต่อ นะคะเราต้องมาช่วยกันประหยัด นะคะ เท้าเดินไปไหนก็ ถ้าไม่ไกลมากก็เดิน นะคะสมมติว่าคุณแม่ไปตลาดอ่าไม่ต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปละถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไป ถ้าตลาดไม่ไกลก็เดินไปได้ออกกำลังกายด้วย ได้ประหยัดน้ำมันรถด้วย น้ำมันรถถ้าเราขี่รถไปควันพิษก็จะเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะน้ำมันก็จะเปลืองใช่ไหมคะเรามาช่วยกันประหยัดพลังงานเหล่านี้เรียกว่าพลังงาน นะคะด้วยตัวเราเองนะคะ ขาวิ่งหรือปั่นจักรยานออกกำลังกาย นะคะไม่ใช้น้ำมันเห็นไหมคะด้วยการปั่นจักรยานนั่นเองนะคะ ใครอยากประหยัดน้ำมันนะก็ต้องปั่นจักรยานนะคะ ต่อไปนิ้วเปิดปิดสวิตช์ไฟเมื่อ ไม่ใช้งานแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ เวลาเปิดปิดสวิตช์ไฟอ่ะมืออย่าเปียกด้วยนะเพื่อความปลอดปลอดภัยนะคะเวลาไม่ใช้แล้วก็ปิดสวิตช์ซะนะคะ เราต้องมาช่วยการประหยัดไฟช่วยชาติค่ะนะเพื่ออนาคตของลูกหลานเราอีกต่อไปนะคะนักเรียนเริ่มตั้งแต่วันนี้ เนาะ นี่ทั้งหมดนี่คือการคือการประหยัดประหยัดพลังงานได้ด้วยตัวตัวเราเอง นักเรียนทำได้ไหมคะ คุณครูคิดว่านักเรียนทำได้สมมติว่านักเรียนบ้านนักเรียนมีหลอดไฟสิบดวง อ่ากลางคืนนักเรียนก็เปิดแค่สองดวงได้ไหม เปิดในบ้านแล้วก็อ่าบริเวณภายในห้อง นะคะในห้องก่อนนอนแล้วก็ปิด นะคะปิด ปิดไฟถ้าเราเปิดไฟห้องครัวไฟห้องนอนไฟห้องน้ำ อ่าและไฟหน้าบ้าน ไฟที่โรงเก็บรถ ทุกอย่างเปิดหมดทุกห้องเปิด อะไรจะเกิดขึ้นคะ เสียค่าไฟฟ้าเยอะมาก นะคะเนี่ยสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นบ้านใครมีหลอดไฟสิบดวงหรือว่าห้าดวงควรใช้แค่หนึ่งหรือสองดวงเท่านั้นนะคะเพื่อความประหยัดพลังงานด้วยตัวเราเองประหยัดเงินค่าไฟด้วยนะคะ อ่าไปต่อนะคะ การสังเกตดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวสำรวจบอกชื่อที่เป็นเทคโนโลยีอวกาศนะคะอย่างเช่นจรวด จรวด ยานอวกาศที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงมาก โดยใช้เชื้อเพลิงในตัวเอง ที่บรรทุกไปด้วยเผาไหม้ เป็นแก๊สนักเรียนสังเกตนะคะมีควันพุ่งอ่าเป็นแก๊สพุ่งออกมาจากส่วนท้ายของจรวด จนเกิดแรงฉุดขับดันตัวจรวดให้หลุดพ้นแรงโน้มถ่วงของโลก ออกสู่อวกาศชั้นบนสุดของโลก ได้เชื้อเพลิงที่มีทั้งชนิดแข็งและชนิดเหลวนะคะอันนี้นักบินอวกาศอยู่ในจรวดนี้นะคะ อ่า แล้วก็บินขึ้นไป จรวดพุ่งขึ้นไปสู่บนโลก ไปสำรวจบนโลกของเรานะคะ อันนี้จะมีนักวิทยาศาสตร์เขาแต่ละปีเขาก็จะขึ้นไปนะคะต่างชาติต่างประเทศนะคะไม่มีบ้านเราเนาะ นักเรียนควรเรียนรู้ไว้นะคะ จรวดนั่นเองไปต่อนะคะ ยานอวกาศคือยานพาหนะหรือยานเครื่องยนต์ที่ออกแบบมา เพื่อบินไปในอวกาศยานอวกาศถูกนำมาใช้ สำหรับวัตถุประสงค์ที่หลากหลายรวมถึงการสื่อสาร ไซคมนาคมนะคะการสังเกตโลกการอุตุนิยมวิทยาการนำทางการสำรวจดาวเคราะห์และการขนส่งมนุษย์และสินค้านี่คือนักอวกาศของเราบินไปนอกโลกเห็นไหมคะไปสำรวจ นะคะ ไปสังเกตสำรวจ นะคะที่บนโลกของเรานะคะไปต่อนะคะ ดาวเทียม วัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นให้โคจรรอบโลกหรือฟากฟ้าอื่นๆได้อย่างดาวเคราะห์ภายในบรรจุอุปกรณ์เก็บข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับยานอวกาศ เกี่ยวกับอวกาศและถ่ายทอดข้อมูลนั้นลงมายังโลก และรวมทั้งใช้เป็นอุปกรณ์ ไซคมนาคมนั่นเองนะคะเห็นไหมคะทำให้เทคโนโลยีของเราพัฒนาขึ้นนะคะ ด้วยการมีดาวเทียมนักเรียนสามารถดู ทีวีผ่านดาวเทียมใช่ไหมคะ สามารถดูอะไรฟุตบอลโลกได้ผ่านดาวเทียม นะคะสามารถดูอะไรที่ต่างประเทศข่าวต่างประเทศได้หมดเลยนะคะนี่คือเทคโนโลยีของ โลกของเรานะคะสู่ดาวเทียมนะคะ ดาวเทียม ไปต่อเลยนะคะพบอ่าไม่มีแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้นักเรียนอาจจะ ยังงงๆอยู่นะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวนักเรียนได้ไปเรียนรู้ช่วงชั้นต่อไปอย่างเข้าใจนะคะ ลึกซึ้งแล้วก็จะมีการทดลองนะคะ ทดลองตอนนี้คุณครูขอนักเรียนไปทำคลิปการทดลองการจมการลอยได้ที่บ้านนะคะ การจมการลอยอะไรที่จมอะไรที่ลอยนักเรียนสังเกตได้ นะคะให้นักเรียนฝึกความสังเกตและสำหรับใบงานในที่นี้ก็มีการจมการลอยให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ทำแล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็ทดลองและอย่าลืมส่งภาพคุณครูนะการจมการลอยอะไรจมอะไรลอยทำไมถึงจมทำไมถึงลอยแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งส่งให้คุณครูด้วยนะคะแล้วอย่าลืมทำการบ้าน ใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย